ครับผมแปะตัว Black Diffusion เข้าไปครับ ปึ๊บ นี่ภาพวิดีโอที่ได้นะครับ มันจะเปลี่ยน Mood and Tone ไปเลยครับพอผมถอดออกปุ๊บ ก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับพอผมออกไปเดินเที่ยวแบบนี้ไปเจอแดดสวยๆ อยากได้ภาพแบบฟุ้งๆ โทนฟุ้งๆ นะครับ ก็สามารถที่จะใส่ตัว Black Diffusion ตัวนี้เข้าไปได้ สวัสดีครับ คลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับคนที่ใช้ตัว Osmo Pocket 3 นะครับ ก็คือตัวอุปกรณ์ถ่ายภาพวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งตัวนี้ของทาง DJI นะครับ ซึ่งตัวนี้กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ ก็จะมีทำออกมาเยอะแยะมากมาย วันนี้เราจะมาเริ่มต้นใช้งานกันนะครับ อุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่มีมาของตัว Osmo Pocket 3 เริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวฟิลเตอร์ที่ทำให้ภาพวิดีโอนะครับสำหรับคนที่ใช้ Osmo Pocket 3 ถ่ายวิดีโอหรือว่าภาพนิ่งเนี่ยภาพนะครับมันจะฟุ้งขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวฟิลเตอร์ Black Diffusion นะครับที่เราเรียกกันติดปากว่า Black Mist นั่นเองนะครับ เป็นฟิลเตอร์ที่ทำให้ภาพวิดีโอของเราเนี่ยฟุ้งนุ่มละมุนเหมือนซีรีส์เกาหลีนั่นเอง ซึ่งวันนี้ที่ผมได้มานะครับเป็นเบอร์1/4 เดี๋ยววันนี้เราจะมาติดตั้งแล้วก็ใช้งานกันดูนะครับว่าตัวนี้ใช้งานแล้วเป็นยังไงฟุ้งละมุนสวยงามแค่ไหนนะครับ กับบรรยากาศดีๆแบบนี้ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันดูครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัว Black Diffusion แล้วก็มารู้จักกับตัวรูปลักษณะของตัวฟิลเตอร์ตัวนี้กันนะครับ แล้วเราค่อยไปติดตั้งใช้งานกันนะครับ เวลาเพื่อนๆซื้อไปเนี่ยก็จะได้กล่องแบบนี้ไปนะครับ เป็นกล่องเล็กๆ น่ารักแบบนี้นะครับ ด้านหน้าจะเขียนว่า for DJI Osmo Pocket 3 นะครับ Black Diffusion หรือว่า Black Mist เบอร์1/4 นะครับ เป็นความฟุ้งระดับกลางนั่นเองนะครับด้านในเนี่ยมันก็จะมีตัวกล่องพลาสติกสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวฟิลเตอร์ของเราเนี่ยจะโดนเก็บไว้อยู่ในนี้เลยนี่ตัวฟิลเตอร์ก็จะเป็นรูปลักษณะแบบนี้ดูเหมือนเป็นพวกฟิลเตอร์ UV อะไรต่างๆ ฟิลเตอร์กันรอยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็น Black Diffusion หรือว่าตัวฟิลเตอร์ที่ทำให้ภาพฟุ้งนั่นเองนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เป็นกระจกฟิลเตอร์นะครับ ส่วนตัวด้านหลังเนี่ยก็จะมีพวกตัวเม็ดแม่เหล็กเอาไว้ดูดกับตัวหน้าเลนส์ของตัว Osmo Pocket 3 นั่นเองนะครับ แค่นี้เองตัวรูปลักษณะของเขานะครับ ความหนาของเขาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวหน้าเลนส์ของเขาเนี่ย Osmo Pocket 3 นะครับเขาจะมีแม่เหล็กดูดอยู่แล้วนะ เราก็แค่เอาตัวฟิลเตอร์ตัวนี้ แปะเข้าไป ปุ๊บเช็ดทำความสะอาดให้ดีนะครับ แล้วก็แปะเข้าไป มันก็จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้เลยสำหรับตัว Black Diffusion หรือว่า Black Mist นะครับ ตัว Black Mist ตัวนี้ ที่เราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยครับ มันไม่สามารถที่จะใส่แล้วก็ปิดเครื่องได้นะครับ ถอดออกก่อนปิดเครื่องนะครับ นี่ วิธีการถอดออกเนี่ยก็ไม่ยากเลย แค่แปะ แบบนี้แล้วก็ดึงออก มันก็จะทำให้ภาพวิดีโอของเราหรือว่าภาพนิ่งของเราเนี่ยที่ใช้ตัว Osmo Pocket 3 ถ่ายเนี่ยมันก็จะฟุ้งนุ่มละมุนแล้วนะครับ แค่นี้เองง่าย ๆเลย แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราใส่แล้วปิดเครื่องเนี่ยมันจะติดนะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูปุ๊บ นี่ผมปิดเครื่องนะครับ พอผมปิดเครื่องนะครับ มันปิดได้แต่ว่ามันจะติดนะครับ มันจะเปิดไม่ออกนะ อันนี้เราไม่ควรใส่เข้าไปนะครับ เราควรที่จะแกะมันออกก่อน ก่อนที่เราจะปิดเครื่องนั่นเองนะครับสำหรับตัว Black Diffusion นี่อย่าใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ มันอาจจะทำให้มอเตอร์เราพังได้ เพราะฉะนั้นต้องถอดก่อนเก็บนะครับ แล้วก็พอเปิดแล้วก็ค่อยมาติดตั้งนั่นเองนะครับ วิธีการใช้งานก็มีอยู่แค่นี้เลยนะครับ แปะเข้าไปแบบนี้ปึ๊บ อันนี้คือวิธีการติดตั้งง่ายๆเลยครับสำหรับตัว Black Diffusion หรือว่า Black Mist 1/4 ครับ เราได้ทำความรู้จักแล้วก็วิธีการติดตั้งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูวิธีการใช้งานนะครับ พอเราใส่เข้าไปกับตัว Osmo Pocket 3 ที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ย แล้ววิดีโอของเราเนี่ยจะเปลี่ยน Mood and Tone ไปขนาดไหนนะครับ จะฟุ้งนุ่มละมุนขนาดไหน จะเหมือนซีรีส์มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองรับชมกันเลยนะครับ อันดับแรกคือผมเปิดเครื่องกันเลย ตัวนี้ผมก็ติดตั้งเข้าไปกับตัวขาไม้เซลฟี่นะครับ เป็นขาไม้เซลฟี่ที่มีขนาดเล็กแล้วก็เบามากๆนะครับ K&F MS04 นะครับ เวลาผมไปท่องเที่ยวเนี่ยผมแน่นอนครับ สามารถที่จะตั้งแบบนี้ได้ แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอได้นั่นเองนะครับ ผมเริ่มถ่ายแล้ว อันนี้เป็นวิดีโอนะครับที่ไม่ได้ใส่ตัว Black Diffusion บางคนก็ชอบแบบนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อตัว Black Diffusion หรือว่า Black Mist เข้าไปนะครับ แต่สำหรับบางคนที่เขาชอบแนวโทนแบบฟุ้งนุ่มละมุนนะครับ ก็สามารถที่จะเอาตัวนี้เข้าไปเสริมทำให้ภาพวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งของเราเนี่ยฟุ้งนุ่มละมุนได้ ผมขอย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าถ้าเกิดใครชอบภาพแบบคมๆ contrast แบบดีๆ แบบนี้ก็ไม่ต้องใส่ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ภาพนุ่มฟุ้งละมุนแล้วก็ผิวหน้าดูดีขึ้นนะครับ ก็ใส่ตัว Black Mist หรือว่า Black Diffusion เข้าไปได้เลยนะครับ ตัวที่ผมใส่อยู่นะตอนนี้จะเป็นเบอร์1/4นะครับ ผมแปะตัว Black Diffusion เข้าไปครับ ปึ๊บ นี่ภาพวิดีโอที่ได้นะครับ มันจะเปลี่ยน Mood and Tone ไปเลย มันจะเปลี่ยนเป็นแบบแนวฟุ้งนุ่มละมุนแบบนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครชอบภาพวิดีโอที่ฟุ้งนุ่มละมุนจะถ่ายคนนะครับ ถ่ายแฟน ถ่ายดอกไม้ ถ่ายอะไรก็ตามนะครับ ที่ต้องการความฟุ้งนุ่มละมุนก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ พอผมถอดออกปุ๊บ ก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับ ยิ่งมีแสงเยอะแบบนี้เป็นแสงยามเช้าแล้วผมจะหันมาทางด้านข้างนะครับ เนี่ยเป็นแสงยามเช้าแบบนี้แดดกำลังส่องเบาๆนะครับ จะใช้งานกับตัว Black Diffusion ได้ดีมาก มันจะทำให้แสงที่สาดส่องลงมาที่เป็นไฮไลท์แบบคมๆแบบนี้ มันจะนุ่มแล้วก็ฟุ้งละมุนทันทีเลยนะครับ ผมแปะไปปุ๊บ ผิวหน้าของเราดูดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ เรื่องของ Mood and Tone เนี่ยจะเปลี่ยนไปเหมือนกับตัวซีรีส์เกาหลีเลย เดี๋ยวผมจะลองออกไปเดิน vlog ให้ดูนะครับปุ๊บนี่เมื่อผมแบบไปท่องเที่ยวแบบเนี้ยปุ๊บล็อกหน้าก่อน เรียบร้อยนะครับพอผมออกไปเดินเที่ยวแบบนี้ไปเจอแดดสวยๆ อยากได้ภาพแบบฟุ้งๆ โทนฟุ้งๆ นะครับ ก็สามารถที่จะใส่ตัว Black Diffusion ตัวนี้เข้าไปได้ พอถอดออกนะครับ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลย ใส่เข้าไปปุ๊บ นี่ก็จะเป็นฟุ้งๆ แบบนี้ เดี๋ยวเราไปลองถ่ายพวกดอกไม้กันดูนะครับ ว่าวิดีโอที่ได้นะครับ เปรียบเทียบกันใส่กับไม่ใส่นะครับ character ต่างกันแค่ไหนไปดูกันเลยครับ และนี่นะครับก็คือฟิลเตอร์ของทาง K&F นะครับที่ใช้กับตัว Osmo Pocket 3 ตัวฟิลเตอร์ที่ทำให้ภาพวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งเนี่ยฟุ้งนุ่มละมุนนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวฟิลเตอร์ Black Diffusion หรือว่า Black Mist 1/4 นั่นเองนะครับ ให้ภาพออกมาแบบนุ่มสวยละมุนไปเลยนะครับ เหมือนซีรีส์เกาหลีเลยนะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีวิธีการใช้งานเจ้าตัวอุปกรณ์ตัวไหนที่ใช้กับตัว Osmo Pocket 3 เนี่ยมาให้ได้รับชมกันอีกติดตามชมครับส่วนวันนี้หมดเวลาผมแล้ว สวัสดีครับ